คุณผู้ชมครับ 19 พฤศจิกายนนี้ มาเลเซียจะมีการเลือกตั้งสสครั้งที่ 15 นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเองไทยกับมาเลเซียเรามีพรมแดนติดกันถึง 9 แห่ง มูลค่าการค้าปีที่แล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 640,000 ล้านบาทนะครับ นี่จึงน่าจับตาอย่างยิ่งว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะส่งผลอย่างไร แล้วก็ยังมีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินหน้าพูดคุยสันติสุขที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกคุณติชิลา พุทธสารพันธ์ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
เพราะมีแค่แม่น้ำโกลกกั้นกลางระหว่างไทยและมาเลเซียที่ด่านพรมแดนตาบาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 222 ที่นั่งของมาเลเซียที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้อยู่ในความสนใจของชาวบ้านแนวชายแดนอีกครั้งเพราะผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2561 ที่พรรคฝ่ายค้านนำโดยนายมหาธีโมฮัมหมัดในนามกลุ่มพันธมิตรปากาตันฮาราปันขณะนั้นได้รับชัยชนะเหนือพรรคอัมโนที่ครองอำนาจมานานกว่า 60 ปี ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาสสนใจความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนื่องจากอยู่ติดรัฐกาลันตันที่มีคนไทยหลายหมื่นคนเข้าไปทำงานในร้านอาหารต้มยำกุ้ง ซึ่งรัฐกาลันตันถือเป็นฐานที่มั่นของพรรคพาสอดีตพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ในการเลือกตั้งรอบนี้อาจหันกลับไปสนับสนุนพรรคอัมโนจึงอาจพลิกเกมทำให้พรรคอัมโนกลับมาผงาดในการเลือกตั้งอีกครั้งแม้จะมีความร้าวลึกในพรรค
พรรคอัมโนกับพรรคพาสก็คือตอนนี้ก็คือ จับมือกันเห็นไหม พอจับมือเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นในกลันตันโดยเฉพาะกลันตันก็คือ สังคมมันจะพลิก สังคมมันจะพลิกตรงที่ว่า แต่ก่อนนั้นสมาชิกพรรคพาสกับสมาชิกอัมโนมันไม่สามารถจะนั่ง กินน้ำชาบนโต๊ะเดียวกัน แต่ในปัจจุบันพอถามเป็นไงมันนั่งกินได้แล้ว
ภาพผู้สนับสนุนพรรคแนวร่วมฝ่ายค้านที่โห่ร้องและชื่นชมหลังการปรากฏตัวของนายมหาธีมูฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีผู้นำพรรคฝ่ายค้านในสมัยนั้นบนเกาะลังกาวีเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2561 ก่อนจะประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งวันรุ่งขึ้นยังคงอยู่ในความทรงจำของหลายคน ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้นายมหาธีออกมาประกาศว่าจะลงชิงชัยอีกครั้งด้วยวัย 97 ปีโดยไม่มีเงาของพันธมิตรปากาตันฮาราปันอีกต่อไป หลังรอยร้าวลึกกับนายอันวาอิบราฮิมผู้นำพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันที่นายมหาธีรับปากว่าจะให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปแต่ไม่เป็นไปตามนี้
มหาเดนั้นถือว่ากลุ่มที่ ยังไงอะเหมือนหมดยุคแหละ
ไม่ใช่เวลาของเขา
ไม่ใช่เวลาแต่แกก็บอกว่าแกไม่ได้ต่อสู้เพื่อนายกแกต่อสู้เพื่อลังกาวี แต่มหาเดนี้ ผมว่าไว้วางใจไม่ได้อะความอะไรเล่ห์เหลี่ยมความอะไรของทางการเมืองนั้น แกค่อนข้างจะมีสูงไง
ปัจจุบันไทยมีด่านพรมแดนที่ติดมาเลเซียจำนวน 9 ด่าน ทั้งที่จังหวัดสตูล สงขลา ยะลา และจังหวัดนราธิวาส มีมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านด่านไทยมาเลเซียปี 2564 กว่า 640,000 ล้านบาท ซึ่ง 2 ปีที่ผ่านมา มาเลเซียก็ต้องผ่านช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 เหมือนประเทศอื่นๆ ทำให้เกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจและค่าเงินริงกิตที่ตกต่ำ การเลือกตั้งในมาเลเซียจึงน่าจับตามองเพราะจะส่งผลต่อการค้าชายแดนระหว่างกัน รวมถึงนโยบายทางการเมืองและการทหาร โดยเฉพาะการเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติสุขระหว่างทางการไทยและกลุ่ม BRN ที่มีมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกในปัจจุบัน ดิชิลา พุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน